ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปอ้วนมากเลยอ่ะ อันนี้พันธุ์อะไรคะเนี่ย
พันสปิตค่ะ
ขอมือได้ไหม
น่ารักอ่ะ
ขอมือไหน
นอนกอดอุ่นเลยอย่างเงี้ย
ขอมือต้องขอมือต้องมีขนม
มีขนมโอ้โห
เอาเออไปหาขนมมาให้น้อง
ไม่ได้
น้อง
ขอมือเปล่าๆ ไม่ทำอะไรให้หรอก
ขอมือได้ไหมขอมือ
มือแล้วไม่ให้อ่ะน้องไม่เอาหรอกเก่งมาก
ขอมือ
นอนกอดอุ่นเลยอย่างเงี้ยโอ้
เก่งมากเลย ไปแล้ว
อ่า ไปโชว์ ไป show off
โชว์แล้วก็ไปแล้วเหรอเนี่ย
มูมานี่มา เร็วเร็วเร็วมาถ่ายรูปคู่กับนักท่องเที่ยวก่อนเร็วเร็ว
แอบแอบนู้น
มูมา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 นี่มาไปมาแล้วเร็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 วมาเร็วอ่ะ
เฮ้ยดูนะลุงด้วย
ตรงนี้ก็ได้
ลุงด้วยลุงถ่ายรูป
ถ่ายด้วยได้ไหมอ่ะ
ได้ได้ค่ะ ไปถ่ายได้เลยค่ะ ไปนั่งได้เลย
หยอดกระปุกสิบบาท โอ้ค่าถ่ายรูป
อ๋อขอใช้
ไม่เป็นค่าอาหาร
ถ่ายเลยค่ะถ่ายเลยค่ะ
ค่าอาหารให้น้อง
หน้าไปทางนู้น
เมินเลยอ่ะ
หนึ่งสองสักหันมาหน่อยไม่หันเลยอะเต้าหู้อะเต้าหู้
โอ้นี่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 
เต้าหู้